โอเค ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะวางได้แล้ว เดี๋ยวเอาใบเรือออกก่อนเลย เอาใบเรือออก นี่ติดได้ครับผมปึ๊บ อย่างนี้เลย เฮ้ย อย่างเท่ เราจะ เอ้ย อ้าว อะไรหมี อุ้ยอุ้ย อุ้ย มายังไงวะน้า เอาใหม่ เมื่อกี้ข้าตกใจเฉย มา เมื่อกี้แค่ตกใจ เมื่อกี้แค่ตกใจ แทงดัก แล้วก็ถอย แทงดักแล้วก็ถอย อุ้ย มันพุ่ง มันพุ่ง เราถอยอย่างเดียวฮะ เราถอยอย่างเดียว <laughs> เอ้ย ไม่ตายยังไม่ตาย ตายไหม โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThisNEWz นะผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft นะฮะ part ที่ 14 กันแล้ว ก็หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ไปสำรวจไอ้นั่นมานะผม ไอ้เรือนั่นนะ ผมก็ได้ออกแพมาต่อเลยฮะ มาไล่เก็บวัตถุดิบครับผม เพื่อเราจะเอาไปทำเครื่องยนต์กับ หางเสือครับผมแล้วผมก็รวบรวมวัตถุดิบอะไรครบไปหมดแล้ว แล้วผมก็ได้ craft เครื่องยนต์มาแล้วครับผม 2 อัน แล้วก็หางเสือมา 1 อัน แต่ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งแล้วก็ใช้งานไปพร้อมกันเลยฮะ แล้วไอ้ตรงพิกัดที่เราหาเจอใช่ไหม ผมก็ได้ใส่เลขพิกัดไปแล้วฮะ ปึ๊บ ลองใส่ดู 9020 ปรากฏว่านี่ครับผม มันอยู่ด้านหลังเรา แสดงว่าเราต้องเลื่อนกลับหลังใช่ไหมเนี่ย แต่ทิศทางลมมันไปทางนี้ เราจะพึ่งใบเรือไม่ได้แล้ว ตอนนี้คือเราต้อง ติดตั้งเครื่องยนต์กับหางเสือผม เดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าติดตั้งเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงครับ แต่ก่อนจะติดตั้งเดี๋ยวผมขอไปดูไอ้วัตถุดิบบนเกาะนี้ก่อนนะ ผมมาเทียบฝั่งแล้วผมยังไม่ได้ลองไปหาอะไรเลยนะ เพราะผมเห็นว่ามันมีต้นไม้อะไรแปลกๆเยอะเลยครับผม มันไม่ใช่มีแค่ต้นปาล์มกับต้นมะม่วงแล้วนะ ไอ้พวกนี้ตัดได้ไหม ไม่มีสัญลักษณ์ให้ตัดครับผม ตัดไม่ได้ครับผม จะมีสัตว์แปลกๆอะไรให้จับไหมเนี่ย อันนี้ก็ตัดไม่ได้ฮะ เราจะ เอ้ย อ้าว อะไรหมี อุ้ยอุ้ย อุ้ย มายังไงวะน้า เจอแล้ว เจอแล้ว เจอสัตว์ตัวใหม่แล้ว เจอสัตว์ตัวใหม่แล้ว เราจะสู้มันยังไงเนี่ย เราสู้เหมือนไอ้จ้อนได้ไหม โอ้โห เดี๋ยวก่อนสิ นี่ไงผมเจอสัตว์ตัวใหม่แล้ว แต่ไอ้ตัวนี้ไม่น่าจะเอามาเลี้ยงได้นะ ผมจะใช้สูตรเดียวกับไอ้จ้อนได้ไหม ให้มันวิ่งมาแล้วเราดักแทงอย่างเดียวฮะ <coughs> เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เอาใหม่ เมื่อกี้ข้าตกใจเฉย มา เมื่อกี้แค่ตกใจ เมื่อกี้แค่ตกใจ แทงดัก แล้วก็ถอย <laughs> แทงดักแล้วก็ถอย อุ้ย มันพุ่ง มันพุ่ง อ้าว ถอย มันจะพุ่ง มันจะพุ่ง ถอย มันจะพุ่ง อุ้ยไม่โดน อ้ายอุ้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 ย อุ้ยมันตายยากกันเนี่ย มาสิเราถอยอย่างเดียวฮะเราถอยอย่างเดียว <laughs> เอ้ยไม่ตายยังไม่ตาย ตายไหมโอเค ตายแล้วสักที ไอตัวนี้เราน่าจะได้หัวมันด้วยหรือเปล่านะผมคิดว่า ได้ไหม เอ้าเราไม่ได้หัวมันเหรอ ผมคิดว่าเราจะได้หัวมันมาใส่นะ ไม่เป็นไรฮะ <coughs> ตอนนี้กำจัดหมีไปได้แล้วหนึ่งตัว เอ้ย มันจะมีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวขอลองเดินดูก่อนฮะธนูก็ไม่ได้เอามาด้วย เกาะนี้มันคือเกาะอะไรแต่มันไม่ใช่เกาะบาโบที่เราจะไปครับผม ไอเกาะบาโบนั่นมันห่างไปอีกประมาณ900กว่าเมตร ต้นไม้แถวนี้ตัดไม่ได้เลย ตรงนี้เหมือนมีต้นเล็กเดี๋ยวลองไปดู ตัดได้ไหมอันนี้ตัดได้ครับ เหมือนจะเป็นต้นสนนะแล้วเหมือนเราได้ ลูกสนมาด้วยผมนี่เราได้ลูกสนมา2ลูกน่าจะเอาไปปลูกได้ฮะ เดี๋ยวไล่เก็บพวกลูกสนไปปลูกดีกว่าเพราะต้นไม้บนเรือเราหมดแล้ว เราจะได้มีต้นไม้ใช้บนเรือฮะ อุ๊ยอ๋ออันนี้ไอตัวลามะผมมี2ตัวแล้วผมไม่เอา ไอตัวนี้ไม่เอาไม่เอาอันนี้ตัดได้ไหมมันต้องตัดต้นเล็กๆอย่างนี้นี่เอง ต้นไม้ใหม่ต้นไม้ใหม่เพิ่งเคยเห็นนะเดี๋ยวขอลองตัดไปก่อน วิ่งมาข้างบนเหมือนจะได้ยินเสียงเพลงอะ ผมว่าแล้วมันต้องเป็นไอ้ร้านขายของชำนี่แน่เลย <laughs> มันจะมีกล่องสุ่มให้เราไหมเนี่ยกล่องสุ่มไม่น่ามีครับแต่เดี๋ยวขอตัดต้นสนไปปลูกบนแพก่อน มาไล่หากล่องสุ่มทีหลัง โอเคมีไหมอันนี้เราไม่ใช้ครับผม เราไม่มีไอ้ trash cube นะ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นมันมีอะไรบินอยู่ตรงนั้นด้วยฮะ พวกผึ้งหรือเปล่า เราเจอผึ้งเหรอ อุ้ยมันจะต่อยเราไหมอะ อุ้ย ถ้ามีผึ้งนี่มันก็ต้องมีรังผึ้งใช่ไหมนี่ไง อ๋อเราเก็บรังผึ้งได้ อย่างนี้เราเอาไปกินน้ำผึ้งได้ดิแจ่มเลยฮะโอเค เพราะเหมือนว่าไอ้ตรงที่ให้คราฟของมันจะมีไอ้โถใส่น้ำผึ้งด้วยนะแล้วดูเหมือนว่าข้างล่างน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผม ไม่แน่ใจว่ามันจะมีถ้ำไหมถ้ามันมีถ้ำเราจะได้ไปขุดเอา dirt ไปทำบล็อกหญ้าให้ไอ้พวกเด็กๆฮะเดี๋ยวลองไปสำรวจดูก่อนว่าจะเจอไหม
A few moments later.
ตอนนี้ก็เดินสำรวจมาจนมืดแล้วครับผมแล้วเหมือนว่าตรงนี้เราจะเจอถ้ำหรือเปล่า อ๋อเหมือนจะเป็นแค่อุโมงค์เฉยๆแต่มันมี dirt นะผมเอาไอ้นี่มาด้วยพอดีเลยพรั่วตอนแรกคิดว่าลืมเอามา เดี๋ยวขุด dirt ไปก่อนนะ เอาไปทำบล็อกหญ้าให้ไอ้พวกเด็กๆมันกินเก่งกันมากเลยไอ้ยาวไอ้โย่งแล้วก็ไอ้แบล็กกับไอ้ไวท์ของผมเนี่ย เห็ดเราปล่อยไปก่อนเราวนกลับมาด้านหลังนี่ฮะมาเจอแพเหมือนเดิม <laughs> อุ้ยอุ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง มันเหมือนมันจะต่อยเราเลย โอเคตอนนี้ก็ค่ำคืนแล้วเดี๋ยวขอตัดไม้ไปอีกหน่อยฮะ เดี๋ยวเรางีบกันดีกว่าสำหรับค่ำคืนนี้แล้วเดี๋ยวตอนเช้าเรามาติดตั้งเครื่องยนต์กับหางเสือฮะ แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เกาะบาโบแล้วก็หลังจาก part ที่แล้วใช่ไหมฮะที่เราเก็บของเก็บอะไรได้มาเยอะเลยนี่ผมก็เอามาต่อเติมแพผมฮะ เป็นด้านหลังเป็นอย่างนี้นะผมทำเป็นห้องนอนห้องใหม่ฮะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู มาดูกันเถอะตรงนี้ผมก็ไม่ใช้เป็นห้องนอนแล้วผมใช้เป็นที่แบบนอนเล่นพักผ่อนเอาไว้ส่องอะไรไปฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้องว่างๆอยู่ยังไม่รู้จะทำอะไรนะ ข้างบนก็ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น ตัวดูเรดาร์ของเราฮะแล้วก็เอาไว้ดูทิศทางอะไรต่างๆนะ แล้วก็ลงไปข้างล่างครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมเองนี่ครับผม เตียงผมก็จะเอาไว้อย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางเอาไว้อ่านหนังสือ ไอ้จานใช่ไหม นั่นไง กำลังแนะนำห้องนอนอยู่ เอาไหมครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือของผมครับผมเอาไว้อ่านหนังสือนะแล้วก็มีหน้าต่างเอาไว้ชมวิวชมอะไรไปด้วยครับผมเวลาอ่านหนังสือก็ชมวิวไป แล้วก็ข้างหน้าผมก็เปิดออกมาก็จะเป็นนี่เลยเป็นที่อยู่ของไอ้พวกเด็กๆฮะ นี่ เราจะได้เปิดมาแล้วเจอไอ้พวกเด็กๆเลยฮะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เรากลับไปนอนก่อน อะจ๊บ เฮ้ย เอ้า ทำไมตื่นมาแล้วโผล่มาข้างบนเนี่ยเอ้าผมนอนด้านล่างแล้วตื่นมาโผล่ด้านบนเฉยฮะอะไรกันล่ะครับเนี่ย อะไรลูกโผล่มาทำไมเนี่ยไม่ให้เข้าไปต่อกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่ก่อน ไปลองติดตั้งเครื่องยนต์กับ หางเสือฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง ผมเอาเก็บไว้ตรงไหนวะ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของเราแล้วก็ อันนี้เป็นหางเสือ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเครื่องยนต์เราจะเอาไปติดตรงไหนดี ดูก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ชึบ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 โอ้โห ยังใหญ่ ไหนอ่ะมันวางไม่ได้อ่ะ อ๋อมันต้องให้โดนน้ำอย่างนี้เหรอ อ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้ใช่ไหม ผมว่าผมเอาตั้งด้านในดีกว่าฮะ เอาตั้งด้านนอกนี่เสี่ยงกับไอ้จ้อนมาก ประมาณไหนดีประมาณไหนดี มันจะขวางทางไหมตรงนี้ จึ๊บ แต่มันไม่ได้ดิ เราต้องเจาะพื้นอ่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะดีครับผมว่านะ แต่ข้างในเราจะเดินไม่ได้ ใช่ไหม เออว่ะ งั้นผมว่าประมาณนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวลองเจาะไปก่อน โอเค ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม ต้องเจาะกี่แผ่นไม่รู้ฮะ เจาะไปก่อนเลย แล้วยังไงต่อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง วางได้เลย <laughs> แต่ข้างหลังเราก็จะเดินยากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ติดตั้งแล้วไงต่อ เดี๋ยวลองไปติดตั้งสองฝั่งให้เหมือนกันก่อน เจาะเข้าไป เจาะเข้าไปฮะ จึ๊บ ผมเจาะไป3แผ่นหรือเปล่าเมื่อกี้ ใช่ไหม จำไม่ได้ 1 2 3 โอเค ใช่ฮะ 3แผ่น มาเดี๋ยวติดตั้งกันก่อน เอาอันนี้ทำไมติดไม่ได้ เฮ้ย ไอ้นี่ติดไม่ได้ ทำไมอะ
1 hour later.
โอเค ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะวางได้แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนแพเราจะอยู่ตื้นเกินนะผม แล้วเหมือนว่าไอ้ใบพัดมันเนี่ย มันน่าจะไปเกยกับก้อนหินฮะ ตอนนี้ติดตั้งเครื่องยนต์แล้ว เหลืออะไรนะ ตอนนี้เหลือหางเสือผม หางเสือ หางเสือ ผมว่าเอาไปติดข้างบนดีกว่าครับ อุ้ย ขึ้นไม่ได้ ขวางทางออก เดี๋ยวเราเอาไปติดด้านบนนะผมว่า เพราะเราดูเรดาร์จากด้านบน แล้วเราก็จะได้บังคับทิศทางไปด้วย ดูซิว่ามันติดได้ไหม เอ้า เหมือนจะได้นะ เดี๋ยวเอาใบเรือออกก่อนเลย เอาใบเรือออก นี่ติดได้ครับผม ปึ๊บ อย่างนี้เลย เฮ้ย อย่างเท่ แล้วยังไงต่อครับผม อุ้ย น้ำไอ้น้องไก่หมด เดี๋ยวน้องจะเดี้ยง เติมน้ำให้น้องก่อน ไอชิคเก้น พ่อขอโทษ พ่อขอโทษ พ่อเติมน้ำให้ลูก โอเค เดี๋ยวน้องจะไม่ออกไข่ให้เรากินนะ <laughs> แต่ก่อนเราต้องมาดูที่เครื่องยนต์ก่อน มันบอกว่าเพจแพลง ต้องเอาไม้เติมเข้าไปฮะ ไม้ผมมีเท่าไหร่เนี่ย มี 19 แผ่น ผมเติมฝั่งละ 9 แผ่นไปก่อน มันจะได้พอดี โอเค ฝั่งนี้ 9 แผ่น ฝั่งนี้อีก 9 แผ่น ตึ๊บตึ๊บ โอเค แล้วไงต่อครับผม เปิดเครื่องเหรอ มันบอกว่า activate engine นี่เมื่อกี้พอเราเติมไป ไอ้นี่มันก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว เหมือนเชื้อเพลิงน่าจะเพิ่มฮะ แล้วก็ติดเครื่องเหรอ อ๋อ ติดเครื่องฮะ ติดเครื่องแล้วไงต่อ ติดเครื่อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นั่นหมุนกลับหลัง แต่ไอ้นี่หมุนไปข้างหน้า เดี๋ยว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  นะ อันนี้อะไร Change direction อ๋อ นี่ฮะ มันก็จะหมุนไปด้านหน้าเหมือนกัน หรือว่า โอเค เมื่อกี้เราลืมเอาสมอขึ้นนะ อ้าวตอนนี้แพเราจะไปไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าผม เดี๋ยวลองไปดูไอ้นี่ก่อน steering wheel เนี่ยไอ้หางเสือฮะ จื๊บ ดูสิทำไงต่อ แจ๋ว ต่อไปนี้แพเราก็เลี้ยวได้แล้วผม ไม่ต้องพึ่งไอ้ทิศทางลมแล้วนะว่าเราจะต้องแบบเอียงไปทางนั้นอย่างเดียวอะ ตอนนี้ก็เลี้ยวได้แล้ว เสียงเหมือนไอ้จอนหรือเปล่าเสียงเหมือนไอ้จอนหรือเปล่าไอ้จอนไอ้ โอ้โห เครื่องยนต์มันดังฮะเราไม่ได้ยิน เดี๋ยวตอนนี้หิวตอนนี้หิว ไอ้บ้าเอ้ย มันใช้เสียงเครื่องยนต์กลบฮะไอ้ฉลามนี่มันจะแบบรู้เยอะเกินไปละ โอ้โห เอาแล้วตอนนี้ผมก็เคลื่อนไปไหนวะเนี่ยผมก็ลืมเลยว่าเราต้องไปหาไอ้นั่น เราต้องไปดูเรดาร์ก่อนฮะ เราจะไปหาเกาะบาโบ ตอนนี้อยู่ด้านหลังเลยกลับหลังด่วน เลี้ยวกลับหลังด่วน นี่ <laughs> อย่างเท่ฮะแพเลี้ยวได้เอาแบตเตอรี่หมดไอ้บ้า เดี๋ยวเลี้ยวก่อนน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเก็บอันนี้ไปก่อนนะ กล่องแบตอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอาแบตที่หมดแล้วไว้ทำไฟฉายอะไฟติดหัว อันนี้เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ไว้ โอเค ดูใหม่ จุดนี้ อีก1กิโล215 เมตรเลี้ยวต่อฮะ แล้วเราต้องเก็บไม้เยอะๆแล้วต่อไปนี้เพราะว่าไอ้เครื่องยนต์เรามันใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงฮะมันไม่ได้ใช้น้ำมันเหรอเนาะ ต้องเก็บไม้อย่างเดียวแล้วผมตอนนี้ เราก็ปล่อยให้มันเคลื่อนที่ไปตามทางก่อนฮะ เลี้ยวไปเลี้ยวไปโอ้สบายเลยอย่างนี้ครับผม แจ่มเลยนี่ แล้วเหมือนว่าตัวเลขมันจะลดลงไวด้วยฮะไอตัวระยะทางอะนะ เฮ้ย <laughs> อย่างนี้เราก็ถึงจุดหมายไวขึ้นนะ ไม่ต้องห่วงแล้ว แล้วก็ตอนที่ผมไปขึ้นเกาะมาใช่ไหมนี่ ผมไปเจอไอหมีอีกหนึ่งตัวครับผมก็ได้ไปเก็บหัวมันมาแล้ว <laughs> นี่เราก็ใส่หัวมันได้ฮะ ตอนนี้เราก็กลายเป็นไอหน้าหมี <laughs> ตอนนี้ได้หัวหมีตัวใหม่มาแล้วก็เอาใส่ไปก่อนนะผมเดี๋ยวเราค่อยมาทำเป็นไอประติมากรรมไว้ติดผนังนะ ตอนนี้ระยะทางเราก็เหลือเอ้าเหมือนจะมีอะไรโผล่มาพอดีเลยฮะ อีก600กว่าเมตรนะทำไมมันเห็นไวขนาดนี้ปกติเกาะมันจะไม่เห็นง่ายขนาดนี้เนี่ย แสดงว่ามันต้องเป็นเกาะใหญ่มากครับผม <laughs> เดี๋ยวเราลองไปดูกัน โอ้โผล่มาเรื่อยๆนะฮะ เหมือนจะใหญ่จริงผมไม่ใช้แล้วเรดาร์ โอ้ใหญ่มาก อันนั้นนกอะไรไม่ใช่นกยักษ์ใช่ไหม ลองใช้กล้องส่องทางไกลดูฮะ โอ้โหเกาะมันใหญ่จริงอะเนี่ย เหมือนจะเป็นแต่หน้าผาด้วยฮะไม่รู้จะมีทางขึ้นตรงไหนหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปหาทางขึ้นก่อน ตอนนี้ผมก็วนแพมารอบเกาะแล้วผมแต่ไม่รู้ว่ามันจะรอบหรือยังนะ ผมเพิ่งจะมาเจอไอ้นี่ฮะ ชายฝั่งที่มันเป็นต่ำๆแบบนี้ผม เนี่ยผมดูมารอบๆนั่นเป็นหน้าผาหมดเลยไม่มีทางขึ้นเลยฮะผมว่าเราน่าจะต้องมาขึ้นทางนี้แหละ แต่เดี๋ยวขอไปชิดฝั่งก่อนนี่พอมีหางเสือกับเครื่องยนต์แล้วมันสะดวกสบายอย่างนี้นี่เองฮะ เดี๋ยวผมขอเทียบฝั่งตรงนี้ก่อนสำหรับค่ำคืนนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ งีบก่อนพักผ่อนก่อน ตอนเช้าเราจะขึ้นไปสำรวจเกาะกันฮะ ไปตอนกลางคืนมันน่าจะอันตราย เอ้ยลงไปเอาไอ้นี่ก่อน เอาสมอลงอาเจ้ยเอาสมอลง อาจุ๊บโอเคแล้วก็ดับเครื่อง ดับเครื่องยนต์ โอ้เป็นเกาะที่ใหญ่มากเลยฮะ ผมว่ามันจะต้องมีไอหมีแน่นอน เดี๋ยวขึ้นไปแล้วเราเจอกัน <laughs> เอ้ยไอ้จันอย่านะเว้ยชอบมาขัดจังหวะตอนพูดอันแน่ไม่เอาหรอกลงไปล่อเฉย <laughs> ไปครับเดี๋ยวคืนนี้เราก็ขึ้นไปพักผ่อนก่อนดีกว่าโอ้ยผมหาบันไดผมไม่เจอนะ <laughs> ไอ้เครื่องนี่มันบังไง เดี๋ยวต้องมาขยับขยายแล้วทำใหม่นะตอนนี้ก็ติดแบบนี้ไปก่อนฮะ นี่ห้องนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแต่ลงไปพักผ่อนก่อนฮะงีบก่อนหลับไปตอนเช้าเราเจอกันโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันว่าเราขึ้นไปเนี่ยเราจะเจออะไรครับผมเพราะผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานแน่ในการสำรวจเกาะเนี่ยเพราะมันใหญ่มากเลยครับผม เดี๋ยว part หน้าเรามาสำรวจเกาะนี้ไปแบบเต็มๆไปเลยไม่รู้ว่าเราจะเจอผู้รอดชีวิตหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเราน่าจะเจอพิกัดของเกาะต่อไปฮะเพราะว่ามันมีพิกัดบอกให้มาเกาะนี้ใช่ไหมแล้วมันน่าจะต้องมีพิกัดบอกให้ไปอีกที่หนึ่งแน่นอนไม่รู้ว่าจะเป็นไอยูโทเปียอะไรนั่นนะครับผม โอเคฮะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ